สวัสดีครับ สมาชิกทาง YouTube ของคุณชาย วาไรตี้ทุกท่านครับ วันนี้คุณชาย วาไรตี้ก็ จะพาทุกท่านหลีกหนีโควิดครับ มาดู แปลงที่ เลี้ยงผึ้งไว้ครับ นี่ครับมาดูนะครับว่ามีน้ำผึ้งไหมครับ นี่ครับ ลองเปิดดูนะครับ มีนะ น่าจะมีน้ำผึ้งด้วย แต่มันมี นี่ครับเมื่อก่อน หนูครับหนูปีก มารบกวนมันอยู่ มันเคยมาอยู่แล้วหนูปีกมารบกวนมันตอนนี้หนูปีกหนีไปแล้ว มันก็มาอยู่ครับ ต้องทำความสะอาดรังให้มันหน่อยครับ ก็บอกผึ้งมันชอบ ที่สะอาดครับ รังนี้ไม่เยอะครับ กล่องก็ไม้กระดานเป็นเดียวแต่ว่า กล่องนี้เคยได้2 ขวดครับ2 ขวดกว่าๆเมื่อปีที่แล้วปีนี้นึกว่าจะไม่ได้ ตกลงก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ จับแล้วก็ ถ่ายให้ดูครับ ทำความสะอาดรังให้มันหน่อยครับ นี่ครับ กวาดรังให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่มีมดมารบกวนด้วย น่าจะมีน้ำผึ้ง พอดีไม่ได้เข้ามาดูนึกว่าไม่มี ผึ้งมาอยู่ ตกลงมีผึ้งมาอยู่นะ ปิดไว้ครับ มีมดเข้ามาด้วยครับ มีมดเข้ามา มีอยู่ครับข้างใน ก็กะว่าจะวางไว้แถวนี้ครับ ในสวนยางนะครับ ที่ร่มๆในพื้นที่นะครับ ไปดูต่อครับ มีอีกรังที่ว่าผึ้งเข้าไปอยู่ ไปดูครับว่ามีน้ำผึ้งหรือเปล่า ร่มรื่นดีครับ สภาพแบบนี้ครับที่ว่าผึ้งชอบอยู่ ร่มรื่นมีใกล้แหล่งน้ำ มีเกสรดอกไม้มันก็อยู่ได้แล้วครับ คุณชายวางไว้อีกหนึ่งกล่อง โชคดีครับเข้ามาอยู่3กล่องครับมาอยู่2ถือว่าโอเคอยู่ ก็ลุ้นดูครับว่าจะได้น้ำผึ้งสักกี่ขวดครับ มาแต่งตัด ต้นปาล์มที่มันงอกอยู่ในสวนยาง ก็เลยออกรู้ว่ามีผึ้งมาอยู่ โค่นทิ้งครับ หยวกปาล์มก็กินได้ครับแต่ก็บอกว่ามันมึนๆหน่อย ไม่กินครับ นี่ครับอีกกล่อง มีนี่ด้วยครับ รังแตนครับรังแตน มันเต็มอยู่ที่ชายคา ดูครับว่าผึ้งยังอยู่ป่ะ นี่ครับอีกรังหนึ่ง รังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ เพราะว่า หนูครับหนูมาแทะ รังต้องไม่กว้างแบบนี้เพราะถ้ากว้างแบบนี้มันจะโดนรบกวน มีทหารเฝ้าอยู่หน้าปากรังเลยครับ มีปลวกรบกวนด้วย ตัวโตนี่จะเป็นนางพญามันหรือเปล่า น่าจะมีน้ำผึ้งนะครับแต่เปิดไม่ได้ครับเพราะล็อก เป็นดอทไว้ รูมจะโผล่รูม แต่ก็น่าจะมาอยู่ไม่นาน มี จิ้งจกอยู่ด้วย จะไม่รบกวนครับก็จะให้มันอยู่แบบนี้ครับเดี๋ยวค่อยมาจับ น้ำผึ้งครับค่อยปรับแต่งกล่องด้วยครับ แต่งกล่องใหม่ ปลวกมีปลวกขึ้นด้วย นี่ครับที่สองก็ต้องน้ำมันก็แห้งนึกว่าไม่มีมาอยู่ ก็เลยไม่ได้มาปรับปรุง ลงเตียนแล้วก็มีเข้ามาแบบนี้ มีจิ้งจกมาด้วย นี่ครับที่จริงเจาะให้มันเข้าทางนี้ แต่ว่ารูมันโดนหนูกัดมันก็เลยมาเข้าทางนี้ รูแบบนี้เนี่ยครับ3รูนี่ มีปลวกอีก ปลวกน่าจะไม่ขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับว่า จะมีน้ำผึ้งได้สักกี่ขวดครับ2กล่องครับที่เข้ามา เดี๋ยวค่อยปรับแต่งกล่องมันใหม่ครับ เอากล่องมาวางอีก เท่าที่ผลิตได้นะครับ ในยุคโควิดครับ หนีเมืองมาเข้าป่าแล้วก็มา ดูรังผึ้งแบบนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ